คุณข้าวตังเปลี่ยนชื่อใหม่ละแป๊บ
เขาไม่ใช่คุณข้าวตังนะเขาชื่อว่าคุณตั้ง
อ๋อคุณข้าวปั้น สรุปว่าคุณคือคุณข้าวตังหรือหน้าตั้งแล้วทำไมหน้าถึงตั้ง
เป็นพวกติดสังคมมาแล้วพอขาดสังแต่พอขาดสังคมแม่งนั่งร้องไห้คนเดียวกูงงมาก
เอ้าเป็นอะไรอ่ะคุณข้าวตัง
กูเป็นอะไรของกูวะ ไม่รู้อยู่ๆแม่งก็ร้องไห้
เอ้า ไปโดนตัวไหนมา
ผมเป็นโรคขาดสังคมไม่ได้
กินขนมแก้เครียดกันวะ
นี่คุณจะกะเพิ่มน้ำหนักให้ผมเดียวเลยเหรอ
เอ้าแล้วตอนนี้คุณข้าวตังน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
ขึ้นมา4-5 โลแล้ว หมอบอกให้ลด5 โลกูเอาไปเลยให้หมอเลย5 โลตอนนั้นสูง166แล้วก็น้ำหนักก็66หมอบอกว่า
แบบ อืม
เอาลงสัก5 โลก็ดีนะคะ ก็เลยจัดให้หมอ
เพิ่มอีก 5 โล
เอาขึ้นมา 5 โล
โอ้โห
เมื่อกลางวันผมเพิ่งดูวินไตไปกินส้มตำไปผมเก่งไหม
โอ้
เดี๋ยว ดูเห็นไตกินส้มตำไปเดี๋ยว
<laughs> อารมณ์ไหนเนี่ย
เออ คุณโอมเขาส่งเฮนไตมาให้ผมดูแล้วผมแบบผมเหงาไงผมอยากมีเพื่อนดูผมก็เลย ดูกับคุณโอมกับน้อง
ดูกับน้องๆโอ้โห
ๆแล้วก็แบบผมก็หิวข้าวไงก็หิวข้าวไงคุณผมเพราะผมหิวข้าว
เดี๋ยวอารมณ์ไหนนั่นนะ ดูปุ๊บหิวข้าว
ผมก็ใส่
อ๋อกินส้มตำไปดูเฮนไตไปเนี่ยเราร้อนอากาศก็ร้อน
เผ็ดโคตร เจ้ากาเกียวกาดอย่างนั้นล่ะ
เฉยเจ้ากาเกี่ยวกาสิฆ่ากันล่ะฮะมันไม่มีทางนะ
ใช่ เจ้ากาเกียวกาดงั้นล่ะหมายถึงคุณนั่นแหละเกียวกาดอย่างนั้นล่ะ ไปเอาช่วงนี้ลงด้วยผมโสดปลดจีบเห็นแล้วจีบได้ผมหล่อมากรอเล่น
สรุปแล้วคุณจะเอาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผมได้หมด
โหที่อยู่ติดต่อมีไหม
นายอยากจะรู้จักข้าจริงงั้นล่ะ
โหข้าวสาไปขอ ที่อยู่เจ้าเลยนะผู้เล่นผู้เล่น
ผมอยากรู้มากเลย
อยากรู้ว่า
คนในVRChat ปกติเขาอยู่แถวไหนกันวะ
ส่วนใหญ่สลาปักใจเยอะสุด
อยากเห็นตัวเองต้องทำยังไง
เปิดกระจกหา
คุณไม่ง่วงหรือไงฮะ
เอ้าจะง่วงได้ไง
ผมเพิ่งไปได้มาขอเหินนิดนึงผมเพิ่งไปเอามาจากเวิลด์ผมขอเหินนิดนึงแต่ผมก็เปลี่ยนแล้วผมเบื่อผมไม่อยากเห็นหน้ามันเยอะก็ผมไม่มีอวตารที่ถูกใจไอ้ให้ผมซื้ออวตารสิผมจะถูกใจมันแน่นอน
ก็ซื้อสิ
<laughs>
ก็ซื้อสิ อ้าวคุณข้าวตังเริ่มง่วงแล้วทำไมไม่ไปนอน
คือจะบอกว่านอนกลางวันมาแล้ว
ปกติแบบจะนอน ตอนแบบช่วงนี้นะแล้วสรุปว่า
กี่บาทอะ
เรานั่งบ่นเรื่องอะไรกันเนี่ย
เรื่อยๆอะเราก็นึกเรื่องอะไรออกเราก็พูดกันตั้งชื่อคลิปว่า talk talk
Talk talk
<laughs>
what talk talk คืออะไร ไม่เอา
คุยไปเรื่อย
ไม่ คุยอะไรกับคุณข้าวตังวะ
คุยไปเรื่อยไงคุณ คุยไปเรื่อย
มีอะไรก็คุยคืออะไร
เออ
คือแบบคนเขาจะเบื่อไหมถามก่อน รู้สึกไร้สาระมากเลยอะช่องนี้อะช่วงนี้บอกไม่มีอะไรทำ
ก็มันไม่มีอะไรทำมาคุณ
แล้วแบบเราแพ้ขี้อะไรวะเนี่ยไร้สาระมากเลย <laughs> คุณข้าวตังเห็นรูป
จ้าจ้า
Discord ผมไหม
ไหน เห็นเห็นเห็นแต่ว่ามันดูแบบดูกำกาม
ไม่
<laughs> ผมมองไม่ค่อยเห็นนะคุณ
ไม่ คุณข้าวตังถ้าผมส่งรูปเต็มให้นี้ดูแบบคุณจะแบบอ๋อ
อืม
คุณเป็นคนอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
<laughs> คุณSAARAAiคุณเป็นคนแบบนี้เหรอ
คุณSAARAAiคุณเป็นคนอย่างนี้งั้นละทุกคนอย่ามองคุณSAARAAiผิดไปอะไรประมาณนั้นแต่เขาก็ไม่ได้มองผิดหรอกคุณผมว่า
ไม่ เขามองถูก
ก็มองถูกนะ
เขามองถูก
คือผมโดนคุณผมโดนป้ายยามาตอนแรกผมไม่เคยมาส่องบูธหรอกจริงๆผมโดนป้ายยามาจากคนคนคนเขาบอกว่าผมบอกว่าผมอยากเสียตังค์เขาก็เลยบอกว่า ไปเลื่อนบูธดูสิผมโดนป้ายยาจากนั้นผมก็มาเลื่อนทุกวันเลยอดใจไม่ไหว
โอ้คุณก็ต่างใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่หรอกข้าวตังก็ยังไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน <laughs> ชื่อข้าวตังแต่ไม่มีตังค์
คุณไปเปลี่ยนชื่อไปเลยคุณก็ต่างคุณข้าวตังไม่มีตัง
ข้าวตังแต่ไม่ตังค์
ข้าวตังแต่
<laughs> ข้าวตังไม่มีตังค์
ข้าวตังไม่มีตัง <laughs> คืออะไรวะเขาก็จะได้อะไรของมันวะ
เอ๊ะนั่นมันตัวอะไร
มัน
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง เขา พอผมบอกไปเขาเป็นเพื่อนผมเขาหนีผมเลยอะเศร้าอะโอ้โหแซดเลย
โซแซดกันละเพื่อนของจริง
ยี่เราไม่ใช่เพื่อนเราเป็นเสือจากสวนสัตว์ดุสิต
เสือ
<laughs>
เสือตัวกลมๆใช่ไหม
ไม่จะเป็นหนูแฮมสเตอร์อะที่หนูแฮมสเตอร์ไปแล้วตรง
ช่วงนี้สวนสัตว์ดุสิตเขาคนเยอะไงเป็นโรค
โอ้
อ๋อก็เลย
ระบาดเยอะก็เลยมาหาสัตว์เข้าป่ากัน
โลกราคาถูกนี่หว่าซื้อได้เลย
ทำไมอ่ะ
ก็โลกมันละบาทไงล่ะมันบาทเดียว
ความจริงเราก็บ่นไปเรื่อยนั่นแหละ
อ๋อไอ้ที่แบบว่าเขาไว้ตัดไม้อะนะ
ฮะเล่นมุก
อ๋อ ก็เรื่อยไงเรื่อยอะ
อ๋อบ่นไป เรื่อยนั่นมันลอลิง
เออคุณข้าวตังวันเนี้ยผมคิดว่าผมจะสร้างเพจไว้
เพจอะไรอ่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเป็นเพจช่องตัวเองไอ้อีกเพจหนึ่งก็อยากทำไอ้เพจที่แบบว่าอยากเล่นมุกเองเออ
มุกอะ
ใช่คือแบบ
พามพาม
อยากลงมุกอะมุกเครียดเครียดอะ แบบนั่งกุมขมับอะแบบผมก็นั่งคิดชื่อเพจ
อืม
ไอ้มุกก็อยากทำไอ้เพจช่องก็ยังไม่ได้ทำก็คิดว่าจะเอา
ผามพามพาม ชื่อเพจ
อะไรดีว่า ใช่
ชื่อเพจชื่อเพจผามพามพาม
กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาชื่ออะไรดีว่านั่งคิดแบบ ฮ่าเหม่อลอยเพจที่จะตั้งเนี่ยมันก็เหมือนจะยาวนะคือแบบว่าตอนแรกจะเอาเป็น ShimaNori SAARAAi ไม่ไงคือตอนแรกจะเอา ShimaNori SAARAAi ดีไหมวะหรือว่าเอาสาหร่ายดีวะหรือว่าเอา ShimaNori เฉยๆวะหรือว่าเอาอะไรดีวะ
โนริสาลายสาลายโนริโนริ
ไม่มันจะเหมือนขายของเกินไปเท่าโนริสาหร่าย
สาหร่าย
หรือว่าจะเอาแบบ
สาหร่ายละลายสมอง
เอ้ยก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนชื่อช่องอะดิ
ก็ได้อยู่นะก็สาหร่ายละลายสมองไงมันไม่เป็นไรหรอก
เออ เอ้ยคุณข้าวตังคุณรู้เปล่าว่าผงอะไรแข็งแรงที่สุด
อะไรนะ
ไม่เห็นนะเพิ่งเข้ามาเล่นบีทั้งวันเพิ่ง
ผงอะไรแข็งแรงที่สุด
ไม่รู้อะ
ได้เล่นเนี่ย
ผงชูรส
อุ๊ยหยิบไม่ได้อะหยิบไม่ได้ติด
<laughs> อ่ะอ่ะแล้วก็หมอกิน
เป็นอะไรคุณข้าวตัง
หมอ
ผงชูรสผมไม่คิดว่าคุณจะเล่นมุกนี้
กัดตอนกลาง
ตุ๊บป่องมาจากไหน
こんばんは。
คืน
กินยายา
เออเขาว่า
姫様。
หง่อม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 
อาจจะ
と、何
こんばんは。
何イラカさん。何してるの？
こんばんは。
ว่าไงครับ
またこんばんはで。はいはいはい、こんばんは。
私が言っていることを理解してます
คนเราถ้าผมเล่นเอาอยู่นี่ผม
か？
ยิงคุณทิ้งนะเนี่ย
いやー、意味わからんよ。
อ่ะยิงใครยิงใครยิงใคร
あー、わからないですか？
あ、わからんわからん。
Do you understand me? 私が言っていることを理解してますか？
Please, translation for me. Cause about the Japanese language, I'm just a 勉強で。
I'm missing you.
はいはい。
รักนะ บายบาย
ฮะอะไรนะ
รักนะ
โอ้ย อย่า อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
อะไรของเขา มาบอกแค่นั้นก็ไป
อะไรวะ อะไรวะ
อุตส่าห์นั่งฟังตั้งนาน
ร้านแรกเป็นอะไรไง
ร้านแรกเป็นบ้านเข
ปูดีนะเมื่อกี้ปูดีเลยนะเมื่อ
ต้นต้นร้านเป็นอะไรอ่ะ
นั่นมันรถ
นั่นรถ เขาเพิ่งสร้าง
คุณ
channel มาวันนี้เลย
เขียนแนวใครหรือ
channel ของเพื่อนเราอยู่นะ
อ๋อแล้วทำไมต้องพูดเหมือนใกล้ตายแล้วด้วยเนี่ย
เพราะว่า
ง่วงแล้วสินะ
มัน ไม่มีอะไรทำเลย
ทำไมผมไม่เจออะ
What? What? คืออะไรวะ
ส่งความเกลือให้คุณ SAARAAi โนรีบ้างดิ
เฮ้ยผมไม่เกลือง่ายๆหรอกวันนี้ผมยังได้ของดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาคุณยูจิชะ เนี่ย โอ้โห
ก็
ผม
แต่
อืม
ส่งความเกลือให้คุณไง
น่าจะสักพัก พี่จะไปหายูจิชะ
ไม่มีความเกลือคำสาปของเจ้าทำเลยข้าไม่ได้หรอกไอ้คำสาปเกลือเจ้านะ
มันเสีย เอาเสือมันแค่สายพันธุ์แมวไหมเนี่ย
ไหนลองถ่ายคลิปมาซิว่า
ฮะ
ถ้าสุ่ม10 อันแล้วแบบจะเกลือกี่อัน
โอ้คุณก็ต่างตอนนี้ผมก็ต้อง
เอาสุ่ม 10อันแล้วอันแรกอ่ะ
ถามเงินในกระเป๋าผมก่อนนะแล้วก็
เฮ้ยเงินในกระเป๋าไม่มีแหละ
ใช่รู้สึกแห้งมากตอนเนี้ย
เล่นซะแห้งเลย
ใช่แห้ง
เฮงเฮงตามกระเป๋าเลยอะ
เออตัวก็แห้งกระเป๋าก็แห้ง
เฮ้ยทำไมตัวแห้งอ่ะเล่นแบบ
ไม่ได้อาบน้ำ
ใช่ทุยบ้าเหรอ
โอ้
คุณก็ตังไม่อาบน้ำเหรอ
อาบแล้ว
คุณก็ตังช่วงนี้คุณก็ตังโสดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขอที่อยู่เบอร์โทรหน่อยฮะจะได้โทรไปหาตามถึงที่
ถามที่อยู่ของหนูครับ
นี่ผมแค่หยอกเล่นนะเถอะ
บอก Facebook แทนได้ไหม กำลังคิดอยู่ว่าไปนอนดีกว่าไหม
ถ้าคุณง่วงก็ไปนอน
ทำไมเสียงสะท้อนฮะ
เขาไม่ได้ใช้หรอก
ใครสะท้อนเมื่อกี้ฮะ
เขามีปัญญาซื้อไมค์แต่ไม่มีปัญญาซื้อลำโพง
อุ๊ย แรงนะถือว่าคำนี้เป็นแรงมากนะแรงมาก
เจ็บ
อุ้ยไอ
นะ คิดว่าจะพูดคำนี้ออกมานะไม่คิดว่าจะพูดคำนี้ออกมา
มีปัญญาซื้อใหม่แต่ไม่มีปัญญาซื้อลำโพงกูงงมากแม่งแบบรำคาญคนอื่นรู้ปะซื้อหูฟังว่างนะไม่ต้องซื้อหรอกลำโพงผมพูด
เหมือนสับสนในคำพูดของตัวเอง
นั่นดิ
ถูกต้องเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปวะผมต้องพูดว่ามีปัญญาซื้อใหม่แต่ไม่มีปัญญาซื้อหูฟังงงมาก
อะไรวะ
งง
งง
อ่ะเดี๋ยวผมพูดให้อีกรอบหนึ่งก็ได้มีปัญญาซื้อไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
พูดทำไมจะพูด
ไม่ต้องพูด
แล้วทะเลาะกันทำไมเนี่ยู
จะพ ด
ตีกันตีกันตีกัน
อ่ะพูดไปเถอะ
เขาบอกว่าทำเสือเป็นลูกชิ้นเลย
เออเดี๋ยวผมโทรเรียกเป๊ปชัยมาแป๊บ
เสือขาวไม่ใช่เสือดำ
เออ
เขายิงได้หมดแหละขอให้เป็นเสือ
มีเสือดำไอ้เสือขาวยีได้หมดเลย
เสือขาวอยู่นานหลายปี
ขอยิงหัวสักทีตายแน่นอน
โอ้มาเป็นบทกลอนเฉยเลย
เจ็ด
หมายถึงกลอนเมื่อกี้
ก่อนประตู
เสียงจิ้งจกบ้านใครดังตบจิ้งจกตายเลย
บ้านเรา
ชงเป็นกาแฟเลย
เฮ้ย เข้มเหลือเกิน
ทำไมมันเข้มอ่ะ
กาแฟเหรอ
ชงเลยนะเมื่อกี้รอคนชงเลยนะ
กาแฟเหรอ
มีบ่นด้วยวะมีบ่นด้วยนะ
คิดไม่ทัน
มีบ่นด้วยนะ
เออ
เราอุตส่าห์ชงไปแล้วอันนั้นชงไปแล้วนะ
ทำไมต้องคิดไม่ทันด้วยวะ
แมวเนี่ยมันคือแมว
อื้อหือเสียงอันไพเราะ
มันคือเสียงไวโอลิน
กูจะไม่ฟังไวโอลีนอีกเลย
คุณต้องฟัง
ทำไมล่ะทำไมคุณไม่ฟังไวโอลิน
ก็ดูเสียงไวโอลินเมื่อกี้สิ
แมวเนี่ย
อ้าวเสียงมันช่างอลังการเหลือเกิน
ต้องมองหน้าหาเรื่องไง
อันนี้แมวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เสือ
1,500
1,500
1,500พอไหมไอ้น้อง
1,500ทำอะไรได้บ้าง
อ๋อนั่งจ้องมอง
1,500
โอ้
1,500คิดว่าไม่น่าจะพอสำหรับเสีย
ต้องจ่ายกี่พันถึงจะได้อะ
พันไซบีเรียนบ้างเฮ้ย
อืม
ใส่เป็นเบี้ยน
อืม
อืม
จะฮื้อกันอีกนานไหม
อืม
เอา NPC ใน Minecraft ไง
ปัดโถย
NPC ใน Minecraft ไง
เฮ้ยเล่นไมน์คราฟกันด้วยเหรอ
โห
วิลเลเจอร์วิลเลเจอร์
เล่น Minecraft กันด้วยเหรอ
โอ้โหผมเล่นตั้งแต่ปี2011อ่ะ
กูถามไม่มีใครสนใจ
อู้ดีใจจังเราไม่เล่นอ่ะ
ผมคิดว่าผมแบบอัดนานมากเลยแบบขี้เกียจตัดมาก
คุณเอาจริงๆปะไปหาช็อตที่มันแบบช็อตที่มันสนุกสนุกอะ
ไม่เลยคือแบบ
ลงแค่นั้นแหละไอ้ช็อตที่เราคุยกัน
เนี่ยตอนเนี้ยช็อตสนุกเลยเนี่ย
ช็อตที่มันเป็นแก้วไว้ดื่มปะ
นั่นมันแก้วช็อต
ช็อตที่เวลาเขากดชัตเตอร์หรือเปล่า ไม่มีใครมีความรู้เรื่องกล้องอีก
สตัน สตัน คืออะไร
นั่นมันช็อต
ที่แบบว่า
ไม่มีใครเก็ต
หรือแฟดวะไม่เฉลยก่อนมันคือ
ไม่ใช่เลยแล้วงอน
ที่มันแปลว่ายิงป่ะ
ก็ผมไม่รู้ผมไม่มีความรู้เลย นั่นมันกัน
เขาบอกว่าที่แปลว่ายิงไหม
นั่นมันช็อต
ไหนโอ้ตอนนี้คือเบลอร์มากง่วงจนเบลอ
เออคุณก็ตังปิดให้หน่อยเกียรตัดขี้เกียจตัดเป็นชั่วโมงเลย
ไปนะคะบ๊ายบาย
แค่นี้อ่ะ
สุดยอดไปเลย
<laughs> แค่นี้แหละ สรุปกูจะเอาแค่นี้จริงดิ
เจอข้าวตังก็มาทักกันได้นะเราเหงาอ่ะ
สวยแล้วก็โสดด้วยแล้ว
โสดด้วย
ก็น้ำหนักเพิ่มอีก5โล
ข้าวตัง ข้าวตังอยากกดตันหน้าวะ
อุ้ย
เอ๊ะ
ทำไมเกี้ยวกาดจังเลย
พอ พอละพอละ